ค่ำวันหนึ่ง ร้านอาหารเล็กๆ แน่นขนาดด้วยลูกค้า เจ้าของร้านอยากสร้างความบันเทิง จึงวางหุ่นยนต์จับโกหกไว้กลางร้าน แล้วประกาศเสียงดัง ใครพูดโกหกในร้านนี้ หุ่นยนต์จะตบหน้าทันที ลูกค้าคนแรกสั่งอาหาร เอาข้าวกะเพราไม่เผ็ดนะครับ เพลี้ย หุ่นยนต์ตบเข้าเต็มแรง เขาหน้าแดงรีบแก้ ก็จริงๆ อยากกินเผ็ดมาก แต่กลัวแฟนดุครับ เสียงหัวเราะดังลั่นร้าน พนักงานเสิร์ฟเดินมารับออเดอร์โต๊ะถัดไป น้ำแข็งฟรีนะคะ เธอยิ้มหวาน เพลี้ย หุ่นยนต์ตบจนเธอแทบสะดุดถาด เธอสารภาพเสียงสั่น เออ จริงๆ คิดเงินเพิ่มค่ะ ลูกค้าทำโต๊ะหัวเราะกาก เจ้าของร้านพยายามรักษาภาพลักษณ์ ร้านเราสะอาดที่สุดในซอยเลยครับ เพลี้ย หุ่นยนต์ตบเต็มแรง คราวนี้ทั้งร้านระเบิดเสียงหัวเราะกันยกใหญ่ ลูกค้ามองพื้นแล้วเห็นแมลงสาบวิ่งผ่านพอดี ตั้งแต่นั้นมาร้านอาหารแห่งนี้ไม่ได้ดังเพราะรสชาติอย่างเดียว แต่เพราะหุ่นยนต์จับโกหกที่คอยตบใครต่อใครให้ฮากันทั้งร้าน ทุกคืนกลายเป็นโชว์ comedy ที่คนแห่มากันจนเก้าอี้ไม่เคยว่าง